การทำงานหนักใช้สมองเยอะๆ มีผลมากๆเลยค่ะ ต่อความจำของเรา นี่เลยค่ะ Breo iDream 5S เครื่องนวดศีรษะที่ช่วยคุณผ่อนคลายร่างกายและจิตใจได้ หน้าตาของมันเนี่ยอาจจะเหมือนหมวกกันน็อก แต่คุณรู้ไหมคะว่ามันสามารถนวดได้หลายจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหัว ตา คอ ขมับ หมวกอันเนี้ยเมื่อคุณสวมไปแล้วคุณสามารถเปิดเพลงบรรเลงทำให้คุณสงบลงได้ด้วยนะคะ นวดได้ทั้งหมด 4 โหมดเลยค่ะ Low Medium High ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็น DIY ปรับการนวดตามสไตล์ของคุณ ซึ่งคุณแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Breo เชื่อมต่อ iDream เข้าไปกับแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถปรับแต่งได้เลย จะให้ความร้อนอุ่นๆ แค่ไหนอยากนวดตรงไหนเป็นพิเศษ ตัวแอปพลิเคชันรองรับทั้งบน iOS และ Android วันนี้ได้แนะนำตัวช่วยในการผ่อนคลายไปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมหาตัวช่วยในการบำรุงสมองนะคะ
มีเรื่องต้องจำทุกวัน ต้องบำรุงสมองทุกวัน ดื่มดีน่ากาบา
เอ๊ะสต็อกสินค้าวันนี้จาก1,453,879 ชิ้น ส่งไปโกดัง 376,265 ชิ้น ตามนี้นะ
อ่ะ นี่
สต็อกสินค้าวันนี้จาก 1,453,000
ดีน่ากาบา มีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง ดื่มทุกวัน